ว่ามะพร้าวเขาสามารถบิดเป็นเกลียวได้แบบนี้ด้วยเหมือนไม้ดัดเลย
เออ เหมือนสไลเดอร์
<laughs>
โอ้สไลด์ลงมาได้เลยนะคะเออแปลกแปลกจริงไม่เคยเห็นเลยค่ะ
เออ ครับ
อ่ะมาค่ะคุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลาประมาณนี้แหละหกโมงครึ่งกว่าๆเราจะเปิดจักรวาลหมอขวัญแล้วดูกันสิว่าราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องใดบ้างวันนี้เป็นเรื่องเงินเงินทองทองค่ะหมอขวัญแม่นเวอร์
อืม อืม
ดีไหมถ้าหลังรู้สึกไม่ค่อยจะดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามว่าราศีใดช่วงนี้ถูกหักหลัง
ครับ
มีเกณฑ์จะเป็นแบบนั้นเลยส่วนสิบสองราศีเราเช็คดวงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ามาตามเรื่องของสาวจีนคนนี้กันหน่อยเธอหายตัวไปหลังจากที่บินมาเที่ยวประเทศไทย
ครับ
หลังจากนั้นญาติทางฝั่งจีนได้รับโทรศัพท์ติดต่อมาว่าขอเรียกค่าไถ่ห้าล้านบาท
อ้าว
แลกกับการปล่อยตัวเธอจนถึงตอนนี้ยังติดตามตัวเธอไม่ได้แต่ว่าล่าสุดตำรวจพบว่ามีพิรุธของคนใกล้ตัวค่ะ
อืม อืม
อุบัติเหตุตั้งแต่ปลายปีหกสิบน้ำตาสักหยดไม่มีเลยค่ะตรงวันนั้นน่ะร้องไปได้ก็เหมือนเดิมช่วยอะไรไม่ได้ค่ะมีแต่ทำใจอย่างเดียว
จากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันได้เปลี่ยนชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดกาลเมื่อรถบรรทุกปูนได้ถอยรถมาทับรถจักรยานยนต์ทำให้นางสุนันท์ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต้องเข้ารับการรักษาตัวโดยวิธีการตัดขาข้างขวาตั้งแต่เข่าลงไปทำให้เธอต้องกลายเป็นผู้ทุพพลภาพตลอดชีวิต
ประกันสังคมเขาช่วยเดือนละพันสิบห้าปีเจ้าหน้าที่ก็นิสัยดีทุกคนอัธยาศัยดีทุกคนเพิ่มกำลังใจให้คนพิการเนี่ยมีกำลังใจขึ้นดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ในวันนี้ทำให้นางสุนันท์ได้มีพลังใจที่จะสู้ต่อเมื่อนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประกันตนทุพพลภาพภายใต้โครงการสปส.มอบสุขเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับทุกชีวิตภายใต้ครอบครัวประกันสังคม
ก็วันนี้ผมเองได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจประการและมาร่วมดูแลพี่สุนันท์ท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะ ทางสำนักงานประกันสังคมได้เข้ามาดูแลให้นำสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตมามอบให้ในวันนี้นะครับก็อยากจะบอกพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านว่าเราพร้อมที่จะเข้าไปดูแลท่านอย่างทั่วถึงเท่าเทียมก็เรียนยืนยันไว้ณโอกาสนี้ครับ
ค่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่ประกันสังคมที่มาดูแลเอาใจใส่ทุกวันนี้นะคะ
จุดดำดื้อแก้ยาก จัดการด้วยนีเวียซูเปอร์เทนอัดแน่นด้วยซูเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า และไนอาซินาไมด์ช่วยลดจุดดำดื้อถึงต้นตอใน เจ็ด วัน ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกช่วยลดจุดดำดื้อ ผิวจะใส glow กว่าที่เคยนีเวีย is for skin
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อย ที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัดมีวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ขวดเนี้ย สิบแปด บวก สูตรใหม่ สกอตรังนกแท้ Royal Gold Lavender Plus รวมกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด และทริปโตเฟน เติมประโยชน์ plus ความสดชื่น
ใหม่สกอตลาเวนเดอร์พลัส
โลชั่นหน้าหอม ส่วนปรับผ้านุ่ม ขอห่างๆค่ะ ไม่หอมละมุนเหมือนโลชั่นเลย
ลองนี่ Tom Ford Beauty Perfume หอมหวานซากุระและ rose water หอมไม่ฉุนนาน สามสิบ วัน มีกลิ่นไวน์เบอร์รี่ด้วยนะ ลองเลย
ฟันโอหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะฟันโอฟันโออร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
นวัตกรรมสุดล้ำจากพอนใหม่ Pond's Bright Miracle Serum มีไนอาซอซินอลซึมซาบสู่ผิวชั้นนอกลึก สิบ ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจำนวนจุดดำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผิวดูกระจ่างใสใน สาม วัน Pond's Miracles Happen.
ตามกันต่อเรื่องคดีของลุงธงนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เขาไปขโมยลูกชิ้นยืนกินที่หน้าร้านคือหยิบมาหนึ่งถุงมูลค่าสามร้อยบาทที่บอกว่าวางไว้สองแล้วหยิบมาแค่ถุงเดียวกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ซึ่งเจ้าตัวอ้างว่าเอาไปดูแลครอบครัวไปทอดให้ลูกกินเอาไปฝากพ่อแม่ที่ป่วยชราซึ่งพอหลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไปหลายคนก็ไปถล่มด่าเจ้าของร้านว่าโอ้โห
อืม ครับ อืม
เขาน่าสงสารนะเขาดูแลครอบครัวทำไมต้องแจ้งความจับเขาด้วยแต่สุดท้ายเจ้าของร้านตอนแรกบอกว่าจะไปถอนแจ้งความก็ไม่ทันแล้วเพราะตำรวจจับแล้วมันก็เป็นคดีอาญาสุดท้ายเขาโดนจับกุมไปหลายคนก็แห่สงสารแต่ในที่สุดมันก็มีดราม่าออกมาเหมือนกันอีกมุมหนึ่งก็มองว่าการที่เขาเป็นโจรน่ะไปขโมยของเขามันก็คือความผิดอ่ะไม่ควรจะเอามาอ้างหรือเปล่าว่าเรื่องของความยากจนแล้วจะไม่ทำให้โดนจับไปแบบนี้แต่ว่าล่าสุดค่ะศาลได้ปล่อยตัวชั่วคราวลุงธงแล้วนะคะลุงธงได้กลับไปกอดแม่ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ที่สามเนี่ยจนถึงวันนี้ก็เป็นสิบวันเข้าไปแล้ว
อืม น่ากลัวนะ
เออ
ค่ะ
เออไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง
ครับ
ก็ขอภาวนาอย่าให้มันเป็นเรื่องร้ายเลยก็แล้วกันคุณผู้ชม
อืม
พูดถึงเรื่องของชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ
ครับ
อันนี้จากสัญชาติจีนใช่ไหมเดี๋ยวมาดูสัญชาติเกาหลีกันบ้างคุณผู้ชมเข้าใจว่าเขาน่าจะเป็นคู่รักที่รักกันมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจด้วยกันนะคะคือเข้ามาอยู่ในประเทศไทยอยู่ที่ภูเก็ตค่ะสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยมาเช่าอาคารพาณิชย์เปิดเป็นร้านขายเครื่องสำอางแล้วก็นำเข้าจากเกาหลีเนี่ยมาขายโดยตรงที่นี่เลย
ใช่ อืม อืม อืม
แต่ไม่แน่ใจว่าสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทำให้เขาไปต่อไม่ไหวหรือว่าติดขัดปัญหาอะไรทั้งคู่ตัดสินใจสวมเสื้อคู่เป็นคู่นะเป็นคู่สามีภรรยานะใส่เสื้อคู่แบบเดียวกันแล้วผูกคอตายข้างกันค่ะ
อืม โอ้โฮ